สวัสดีวันพุธขอให้มั่งมีสีสุขสุขก,กายสุขใจรุ่งเรืองรุ่งโรดขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทิน สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยระตถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิอน